Everest Sport สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วนะครับกับเกียร์นะครับผมมาดูเจ้าตัว Everest Sport กันนี่ครับผมตัวนี้นะครับไม่ใช่ Everest Sport ธรรมดานะครับเป็น Everest Sport บวกแพ็กเกจนั่นเองนะครับผมราคานะครับ 1,585,000 บาทนะครับผมเป็นราคาที่ขายกันทั่วไปนะครับผมพิเศษสุดพิเศษสุดกับเก๋นะครับผมแน่นอนครับมีให้กันอีกเช่นเคยครับส่วนลด 100,000 บาทนะครับผมแน่นอนครับเรามาดูกันดีกว่าครับว่าในรุ่นนี้เขาแต่งอะไรกันทำอะไรเพิ่มเติม ถึงได้มาตราแบบนี้นะครับผมตัวนี้นะครับผมก็ ดูผิวเผินนะก็จะเป็นสีที่เขา wrap มานะครับเป็นสติกเกอร์ wrap สีนะครับอันนี้เขาเรียกว่าสีเทานะครับเทามีหลายเกรดมีหลายสีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสีเทาเข้ม หรือว่าจะเป็นสีเทาแบบนมเหมือนตัว Raptor นะครับตัวนี้จะเป็นสีเทาระหว่างกึ่งกลางนะครับผมระหว่างกึ่งกลางของ2ตัวนะครับมันก็จะดูเข้มนิดนึงนะครับผมดูไม่น่าเบื่อนะครับครับผมมาพร้อมกับเจ้าตัวกระจังหน้าแบบนี้นะครับผมกระจังหน้า Victor นะครับเขาเรียกว่ากระจังหน้า Victor นะเพราะว่าตัวนี้มันเป็นชุดแต่ง Victor นะครับกระจังหน้า Victor เราสามารถเปลี่ยนแถบสีได้นะครับแถบสีก็ไม่ว่าจะเป็นสีเขียวน้ำเงินฟ้าแดงส้มได้ทุกสี12สีขอแค่บอกครับเก๋จัดให้ ตัวม้านะครับม้าเนี่ยครับก็จะมีสีให้เลือกเช่นกันตัวนี้จะเป็นม้าสีเงินนะครับปกติเขาก็จะใส่ให้มันดูโดดเด่นขึ้นนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นเอกลักษณ์ของมัสแตง พอใส่ในรถหลายๆรุ่นเนี่ยครับมันทำให้รถดูไฮมีราคามากขึ้นนะครับผมแน่นอนครับมาพร้อมกับตัวอักษร นี่นะครับตัวอักษรเอเวอเรสต์นะครับผมฝากระโปรงนะครับผมก็เป็นสัญลักษณ์ของรถเอเวอเรสต์นั่นเองนะครับผมมาดูกันข้างล่างกันนิดนึงครับข้างล่างเนี่ยครับเขาจะเป็นตัวกันชนของ Victor นะครับผมกันชน Victor เนี่ยเขาออกแบบมาให้พอเหมาะกับตัวของแต่ละรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นกระบะเอยหรือว่าจะเป็นตัวเอเวอเรสต์เองนะครับผมตัวนี้นะครับก็จะมี ตัวสปอร์ตเนี่ยครับจะมีเซ็นเซอร์มาให้พร้อมนะครับมีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้พร้อมนะครับผมมีไฟตัดหมอกมาให้พร้อมนะครับผมกระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าแบบพิเศษที่มีตาข่ายเล็กๆนะครับไว้กั้นเศษหินเศษดินที่แบบกระเด็นเข้า เขาเรียกว่าหม้อน้ำนะครับผมเป็นตัวระบายความร้อนนั่นเองนะครับมันก็จะเป็นตัวกันได้ดีเช่นกันนะครับตัวนี้ดีนะครับผมแข็งแรงทนทานนะครับผม ดูสวยงามนะครับในรุ่นนี้ดูสวยงามเวลาเราแต่งออกมานะครับชุดแต่งก็มีหลายแบบนะครับพอแต่งแบบนี้ไปผมว่ามันโอเคนะเข้ากับตัว เอเวอเรสต์แหละครับมันคล้ายๆแบบสุลต่านนะครับพอเราแต่งแล้วมันดูบึกบึนรถมีราคามากขึ้นนะครับผมพอใส่ซุ้มล้อแบบนี้เข้าไปเนี่ยครับ ซุ้มล้อเป็นสีดำเงานะครับผมแล้วก็จะมีฟันเฟืองมาแบบนี้นะครับจริงๆซุ้มล้อมีหลายแบบนะครับแล้วแต่เลือกเช่นกันนะครับผมอันนี้ก็จะต้องเลือกให้มันเข้ากับตัวรถเนาะแล้วก็เข้ากับล้อแม็กด้วยนะครับมาดูล้อแม็กลายพิเศษดีกว่าตัวนี้น่าจะเป็นลายของเป็นล้อแม็กของ Oasis นะครับผมเป็นลายเขาเรียกว่าลาย Spider นะครับมันจะเป็นลายที่แบบว่ามีซีล หลายๆล้อนะครับเขาเรียกว่า เนี่ยครับริ้วเนี่ยนะครับแบบนี้เลยแล้วก็ตัดกับสีเงิน มันก็ทำให้รถดูสวยงามมากขึ้นนะครับผมยางเป็นยางพิเศษนะครับ เป็นยาง High Terrain นะครับ เป็นยางที่ เขาเรียกว่ายางความร้อนนะครับผมเป็นยางถนนทางเรียบที่ใช้ความเร็วสูงได้ ตัวนี้นะครับใช้ความเร็วสูงได้เลยนะครับผม รถ ตัวนี้ 170 แรงม้านะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2.0 เนาะ 405 นิวตันนะครับผมขับขี่ปลอดภัยนะครับ ช่วงล่างไม่ต้องเปลี่ยนอะไรทั้งนั้นนะครับผมแน่นอนครับ ยางตัวนี้เป็นยางสเปค 265 นะครับผมหน้ายาง 265 นะครับ แก้มยาง 50 นะครับ เป็นแก้มยางเล็กนะครับ เป็นแก้มยางเตี้ย นะครับผมตัวนี้ก็เป็น ล้อแม็กขอบ 20 นะครับผมก็ใส่แล้วได้มาตรฐานการขับขี่ของเอเวอเรสต์นะแน่นอนครับ ขับขี่นุ่มนวลปลอดภัยสวยงามแล้วก็นุ่มเงียบนะครับ กระจกของตัวนี้นะครับขอกระจกของ Everest Sport บวกแพ็กเกจนะครับเขาจะมีกล้อง 360 องศามาให้พร้อมนะครับ เวลาเราเปิดประตูลงมาเนี่ยครับก็จะมีไฟส่องแบบนี้เลยนี่มีไฟส่องให้ด้านข้างนะครับผมมี blind spot ด้วยนะครับ เป็นกระจกสีดำนะครับของในรุ่นของสปอร์ตจะตัดกับสีดำนะครับผมเรามาดูภายในกันนิดนึงครับ เจ้าตัวสปอร์ตเป็นแบบไหนนี่ ของเขาจะเป็นเบาะหนังแล้วนะครับเป็นเบาะหนังนะครับผมแอร์แยกอิสระซ้ายขวานะครับ หน้าจอ Sync ขนาดใหญ่นะครับผม แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยครับเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผมมี Adaptive Cruise Control มี Lane Keeping นะครับผมมีตัวรักษาระยะห่างให้นะครับผมหน้าจอก็โชว์แบบนี้เลยนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ 6 สปีดนะครับ เบาะเป็นเบาะปรับ 8ทิศทางนะครับ เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ นี่มี 4 โหมดการขับขี่นะครับผมว่าตอบโจทย์นะในราคานี้นะครับผมแล้วก็ สวยงามขนาดนี้ผมว่าน่าจะยังหาที่ไหนเปรียบไม่ได้เช่นกันนะครับผมมาดูไฟท้ายของเขาหน่อยนิดนึงเขาเรียกว่าไฟท้าย signature เนี่ยไฟท้าย signature ของเจ้าตัวเอเวอเรสต์นะครับเขาจะมีลูกเล่นเป็นแถบแบบนี้เป็นแถบให้มันไม่ใช่แบบติดกันแบบนี้นะมันจะเป็นแถบปุ๊บปุ๊บสวยงามนะครับ เวลาเหยียบไฟถอยก็จะขึ้นสีขาวตรงนี้นะครับ เวลาไฟเลี้ยวก็ขึ้นสีเหลืองตรงนี้สวยงามจริงๆในไฟท้ายรุ่นนี้ มาดูฝาท้ายเขานิดนึงฝาท้ายเขาจะเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้านะครับผมเนี่ยครับจิ้มปุ๊บเปิดปุ๊บ ครับผม กว้างนะครับนี่ข้างหลังกว้างนะ สามารถพับเรียบแล้วก็นอนได้นะครับ สูง 170 นอนได้ สูง 180 นอนได้นะครับผมว่าสะดวกสบายในการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นออกทริปเอง หรือว่าจะไปต่างจังหวัด หรือว่าจะไปเป็นรถครอบครัวก็ได้นะครับผมโอเค โปรโมชั่นดีๆนะครับกับเก๋นะครับ ส่วนลด 100,000 บาทในรุ่น Everest Sport นะครับผมรับไปเลยนะครับผมสนใจโทรมานะครับ 0954494533 กับเก๋นะครับ อย่าลืมโทรมานะครับ หรืออยากทดลองขับก็ Ford RMA พระราม 5 นะครับ แวะเข้ามานะครับ เก๋รออยู่ครับ สวัสดีครับ